ความสุขสองชนิด ที่มนุษย์จะต้องรู้ พึงรู้ ถ้ามนุษย์ไม่รู้ความสุข มีถึงสองชนิด ได้รู้แต่เพียงความสุขชนิดเดียวคือโลกียสุขที่เป็นความสุขเพราะได้เสพสม สุขเพราะว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราก็ได้สิ่งนั้นสมใจ ตั้งแต่วัตถุธรรมไปจนกระทั่งถึงความพอใจของตนเอง เมื่อเราได้สมใจทุกที เราก็รู้สึกว่านั่นคือความสุข นี้เป็นความสุขที่คนทุกคนทราบดี รู้จักทุกคนเคยเสพมาทุกคน แต่ความสุขอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าวูปสโมสุขหรืออุปสโมสุข ซึ่งเป็นสุขที่ปราศจากกิเลส ไม่ต้องสนองอารมณ์ตัณหา เป็นความสุขที่สงบจากกิเลสชัด ไม่ใช่ไม่มีความรู้ ความสงบนั้นมีความรู้ ผู้ที่สงบจากกิเลสแล้วจะรู้ยิ่ง อยู่เหนือโลก รู้เท่าทันโลก โลกจะประดิษฐ์ประดอยจะยั่วยวนมอมเมา ปรับปรุงตนเองเพื่อที่จะกระตุ้นเร่งเร้าให้แก่ผู้ที่สงบแท้นั้นให้หลงจากโลกียสุขยั่วยวนนั้นอีกไม่ได้ ผู้ที่อยู่เหนือ ดังนี้ ชื่อว่า ผู้มีโลกุตระจิต เมื่อมีโลกุตระจิต จะเป็นผู้สงบ จะเป็นผู้ไม่ดีดดิ้นอีก และสามารถรู้ยิ่งในสิ่งที่อยู่ด้วยนั้น เป็นโลกเขาจะปรุงแรงอย่างไรก็รู้ จิตเช่นนี้เรียกว่าจิตสงบ จิตที่อยู่เหนือโลก ผู้นี้มีความสงบดังนี้ และรู้ได้ว่าเป็นความสุข ผู้รู้นั้นมีความสุขอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าวูปสโมสุขหรืออุปสโมสุข คือสุขในความสงบ หรือสุขอย่างนิโรธ สุขอย่างนิพพาน ความสุขชนิดนี้แลที่มนุษย์พึงได้รู้ควรได้รู้ เป็นความสุขที่วิเศษยิ่ง จงศึกษาเถิดมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ย และจงได้พบกับความสุขวิเศษชนิดนี้ให้ได้จริงๆกันเถิด ตนเองก็สุขสงบ สังคม ก็จะสุขสงบด้วยกันทั้งปวง